แถวโพนต้องรถติดเฮี้ยๆโคตรติดหนีก่อนกู
สวรรค์นะโก้ย
อาสวรรค์คุยกัน แม่เจ้าของห้างประกาศไทยสวรรค์ น้องๆประกาศไทยสวรรค์เบิดบ่เนี่ย <laughs> เฮลโลหมูทุบ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสลาลา วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินเฝอหมูต้มยำสูตรลาวบูฮานนะครับ หรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูต้มยำสูตรลาวโบราณนะครับ เฝอถ้วยหนึ่งหนึ่งหมื่นห้าพันกีบ เด้อพี่น้องเด้อมีข้าวเปียกพร้อมข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกตีนหมูเนี่ยครับเครื่อง
ถ่ายตอนพร้อมกันเนาะ
หืม
ถ่ายตอนเนี่ยเนาะตอนไก่
แม่แหลม มากินตอนไทยสวรรค์คือกัน <laughs> พ่อข้ากับไทยสวรรค์
ไอ้สวัสดิ์
เอ่อคนมากินกับไทยสวรรค์
ไอ้สวรรค์นะกุ้ย
ไทยสวรรค์อาโก้ยนะนะครับราคาก็ตามนั้นนะครับผมที่ตั้งก็แถวแถวอ่าโรงกายศิลป์นะครับผม <laughs> แถวโรงกายศิลป์พี่น้องนะเป็นอาหารเป็นตลาดแรงเล็กๆนะครับ นี่ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณของผมนะครับผมหรือเฝอหมูต้มยำนะครับสูตรลาวโบราณขนาดแท้นะครับพี่น้องเนี่ยหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไทยเนาะนะครับก็จะมีเกี๊ยวมีเลือดมีเนื้อหมูนะครับผมแล้วก็ถั่วลิสงนะครับวันนี้โชคดีหน่อยโต๊ะว่างนะคนไม่เยอะนะครับก็ร้านไม่ใหญ่ไม่โตนะครับมีโต๊ะเพียงแต่สองสามหน่วยเท่าที่เห็นนะครับมาตอนนี้ฮอดเวลาสูตรกันแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ครับงาบเข้าให้นะครับผมดูเส้น เฝ๋อหมูต้มยำสูตรลาวบูฮานพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลาย กัดถั่วฝักยาวใส่ คือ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  มันเป็นอะไรที่แบบว่าแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง แขกไปไทยมากก็มาแวะชิมได้เด้อพี่น้องเด้อแถว อ่า โฮงกระยายศิลป์พี่น้องเลย เนาะ ซึ่งภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรแล้ววะเฮ้ย <laughs> โฮงกระยายศิลป์ นะครับหน้าตาของมัน เฝอหมูต้มยำนะครับผมมี ผักดองให้ด้วยนะทุกคน เนี่ย รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆอ่า เปรี้ยวๆนิดๆปลาแรมปลาแรมนะครับก็อร่อยดีเอาใส่ใน เฝอแต่มันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับในเฝอหมู อ่าในก๋วยเตี๋ยวอ่าหมูต้มยำน่ะ มันออกเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับพยายามจะใส่ใส่เปรี้ยวมาก มันก็จะคล้ายๆอ่า ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างที่ผมบอกนะนี่ครับ อ่าบรรยากาศหน้าร้านนะครับคนไม่เยอะวันนี้โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ